จี แอล เรื่อง ที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ค่ะ เบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง และสโรชาฟีนค่ะ ว้าย ว้ายกราฟิกแม่ง Idol Factory
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กตก ที่ตำบลโพชัยอำเภอบางโพ ซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าพบผู้โดยสารที่รอดชีวิต ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบ
ครับตอนนี้ทราบเจ้าหนียังเป็นทางการหรือเปล่าครับ
ครับได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ครับ ไปโมเปิด
จบเลยอะทีเดียว ว้าว คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์เครื่องบินตกค่ะ และนี่ด็อกเตอร์ ที่หล่อที่สุด
Proximal phalanx, middle phalanx
Middle phalanx
และ distal phalanx
Distal phalanx
Phalanx กระดูกนิ้วมือจะมีจำนวนข้างละสิบสี่ชิ้น
ด็อกเตอร์ที่หล่อที่สุดในประเทศไทยค่ะ
และแต่ละนิ้วมือประกอบด้วยกระดูกนิ้วมือสามชิ้น เรียงจากโคนนิ้ว ไปยังปลายนิ้ว
ฮู้
ยกเว้นหัวแม่มือ
ฮู้
มีแค่สองชิ้น
สองชิ้น
Proximal phalanx และ distal phalanx
This is phalanx
สบายดีไหมบัว
สบายดี สบายดีไหมคะ สบายดีไหม ทำไมไม่ตอบอ่ะ
ดอกยิปโซ ดอกไม้เล็กๆ ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ จริงใจ อ่อนหวาน เขาว่ากันว่า
อืม
การที่เราจะมอบดอกยิปโซให้กับใคร คนคนนั้นถือเป็นรักแรกพบ
รักแรกพบ
เราสัญญานะ ว่าบัวจะเป็นรักแรก และรักเดียวของเราตลอดไป
ตุ้ม
เราไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์ส่งเธอไปโปรตุเกส
ลูกรักอย่างเธอมันจะไม่รู้จริงๆหรอ
ไม่รู้จริงๆหรอ
ผ่านมาแม่เขาบอกเธอเรื่องไม่ใช่หรอ
เออ
เราจะทำนั้นไปทำไม
ก็เพื่องานวิจัยไง
เออ
ที่ผ่านมาแม่งเป็นเราตลอดที่โดนส่งให้ไปทำงานข้างนอก
พิน
พิน
งานวิจัยอาจารย์เป็นคนบอกให้เราไป
เฮ้ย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 ใจเย็นเว้ยเฮ้ยใจเย็นอย่าทะเลาะกันเฮ้ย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 
ที่ผ่านมาต่อให้บัวมันอยากจะเอาชนะแกแต่มันก็ไม่ได้คำเดียวที่ฉันคิดได้ตอนนี้เลยนะเธอหักหลังฉัน
ไหว
แรงไปปะวะพิน
แรงไปเปล่า
คิดว่าบัวจะหักหลังพินเหรอ
เออ หักหลังทำไมอ่ะ
ใครเขาจะเชื่อเธอ
แล้วไหนหลักฐาน
ตอแหล
อุ้ยรอตูแหล
พิน เราคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
เออ
ยื่นใบลาออกแล้วจะย้ายไปเมืองนอกไม่คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ
ไม่คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ
ที่บัวต้องรู้ปะ
ทุกเรื่องของคนที่บัวรักมันสำคัญมากนะ
งั้นต่อไปนี้บัวไม่ต้องมาใส่ใจเรื่องเราแล้ว เราเลิกกันเถอะ
พิน
เอ้า แกออกไปได้ยังไงอ่ะ กลับมาทำไม
ถ้าตายแล้วจะยืนอยู่ตรงนี้เหรอ คิดถึงนะดิ
คิดถึงอะเด้
งั้นก็ไปตายซะ
ไป ลายตุยซะ
บัวยังโกรธอยู่เหรอ
ไม่ได้โกรธ
no
ตอนนี้มันเหลือแต่เกลียด
เกลียด
เคยมีทฤษฎีหนึ่งบอกไว้ว่า มนุษย์ยุคใหม่มีสมองส่วนหน้าที่ใหญ่
ใหญ่
จึงมีความซับซ้อนทางอารมณ์ รวมทั้งสามารถคิดวิเคราะห์
คิดวิเคราะห์แยกแยะตรรกะและละเอียดกว่ายุคเก่า
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
มนุษย์ยุคใหม่ด้วย ที่เจ็บ
เจ็บ
มันก็ต้องจำ
แล้วจ
งั้น เราคงเป็นมนุษย์ยุคใหม่ ที่คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน
ำเฮ้ย
เราคิดถึงเธอนะ
หยุดพูดนะนี่โกหกปะเนี่ย ไม่เชื่อ ทำบ้าเลยเนี่ย
ผิวหนังของกะโหลกแห้งติดกระดูกไม่ควรเป็นร่างของผู้เสียชีวิตจากเครื่องบินตก ดูจากสภาพ ลักษณะที่ไม่เน่าเปื่อยของผิวหนังที่แห้ง สีน้ำตาลคล้ำจนเกือบดำ
เกือบด
ทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง
ำ What is it?
อะไร
อะไร
มามี่
ฮะ
จะมีมามี่อยู่
จะบ้า พูดไปเลย
ส่งกระโหลกมา
ถือ
ถือ จริงเหรอลามุมนี่หมูอ่ะ หยุดดิหยุดหยุด เฮ้ยอย่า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  ไปดีรีบไปเร็วเร็ว เร็วเร็วอีกเร็วอีกเร็วเร็วอย่าอย่าให้มันทำร้ายเราไปเร็ว Cranium Cranium ไอ้เหี้ยมันไม่จริงว่ะ Cranium ปริศนา ซาก